กินข้าว
เนี่ยก็จ้า
กินข้าว
ว่าหิวจ้าอิ่มแล้วโอ้ย
บองปลาแดกบองปลาแดกเมื่อเช้านี้
แต่มื้อก่อนนี่
เมื่อเช้านี้
โอ้ พี่น้อง
เมื่อคืนนี่ อันอันเมื่อคืนนี่อันเมื่อเช้านี่น่ะ แสบอีหลีแสบร่วมกันอีหลีผมยอมจับมึงอ่ะ
เต้น โอ้ยใส่เสียคู่เถอะว่าโอ้ย มันก็น่ะหันเอาก็น่ะทั้งหลังนั่น มันก็น่ะ ตายสุวนันท์แฟนคลับเอากระต่ายสิตินี่
จะตาย
เอาเขาบ่เห็นเพชรลูกพงละเพิ่นใส่น้ำ
เอาผมบ่ทันได้มีเสียครูเสียบ้านหักเนาะ
บ่ เอา โอ้ยเอาเสียให้ดอกมีเงินก่อน เอาสีใดมามา
อีดีบ่ เอาสีเขียวปั๊มน้ำมัน PT ก็ต้องสีเขียว
บ่เนาะ <laughs> เอาสัญลักษณ์ใส่น้ำบ่
เอาตอนนั้นรัก PT ใช่ป่ะ
เอาสัญลักษณ์ใส่น้ำบ่เออเอาเอาสโลแกนที่พี่บีโพสต์ลงนั่น
หัวใจสีเขียวเออ
บ่เอาแบบเอาเอาเอานั่นเลยสัญลักษณ์ตัวนั้นเลย
เอาใช้กลางหลังเลยป่ะ
เขาจะว่าก็เป็นเล็กปั๊มดิ
เขาจะบอกว่าเขาเป็นเด็กปั๊มเหรอ เขาจะว่าเขาเป็นเด็กปั๊มเลย
เขาก็กินผู้เดียวน้องกินอะไรสันบ่
เรามากิน
โอ้ ยามกินข้าวให้ผัวแพงกินก่อน
หัวอิ่มแล้วเมียแก้วยังค่อยกิน
ผัวกินแล้ว เอ อ มันตรงกับสุภาษิตเนาะโอ้ย จื้อไว้เด้อพี่น้องเด้อ
เราบ่ค่อยกินของเกลือ
ผัวกินข้าวผัวแพงกินก่อนผัวกินแล้วเมียแก้วจังค่อยกินอย่าจะกินพร้อมกันมันบ่ได้ ต้องกิน ต้อง เอ้ากินก่อนกันไปหยัง
กินก้อนกัน
กินพร้อมกันก็ได้อยู่แต่ว่าคันให้ผัวกินก่อน ผัวกินแล้วเมียจำแก้วป้อนใส่ตาอหยังก็เขาว่า มาเด้อพี่น้องมื้อนี้อยู่อ่า
ยุตะตึก
สตึกนะคะเริ่มสามทุ่มครึ่งก็จะเป็นสำบายครับซะมื้อนี้จะเป็นเฮามานอนเอาเงิน <laughs> เลิกตีสองไหม
เอาไปล่ำไปล่ำถวายเด
เริ่มสามทุ่มครึ่งเลิกตีสองไหม
เขาจะเรียนตลกป่ะล่ะ
จักแล้วหัวหน้าสิวางไหนล่ะจะให้เล่นบ่ล่ะเฮาก็เล่นกบกระซับก็ได้ดอก
ผมไปครับ
เอาเฮามาเล่นเฮามาเล่นเฮามาเล่นใส่เฮาเฮาก็เลยเล่นนั่นตลกใหม่เด้ งานพระเจ้าใหญ่ศรีสะแลด
บ่อยู่แถวนี้ป่ะ
ไกล บ่รู้ เอาจังซั่นล่ะพี่น้องเอ้ยจื้อไปใส่เด้อแล้วมันจังสิค้ำสิคูณ เวลากินข้าวให้ผัวกินก่อนผัวกินแล้วเมียแก้วจังค่อยกิน ผัวกินแล้วผัวจำแก้วเมียจำใส่ตายหยังก็ว่างได้ก็อันนี้แหม
ใช่แล้วมันเป็นบ่เฒ่าไปเกิดว่าท่าน
บ่บ่อันนี้มัน
เกิดว่าท่าน
อันนี้ล่ะแต่ว่าเขาเจ้าเปลี่ยนเป็นมาอั่น ผัวกินแล้วเมียจำแก้วใส่ตาเนี่ย โอ้ยสตึกเขาเว้าอยู่สตึกเบิ่งนึงนี่อยู่มันมีหยังเลยติขึ้นรถนอนอย่างเดียวเลยบ่
ตึกตึก ตึกค่ะ เนี่ย
รับอย่างเดียวเลย
รับอย่างเดียว
สุดทางบัดบัดขึ้นรถกลับกลับ
ถึงมื้ออื่นมื้อเฮือบัดนี้ก็ลืมว่ามื้อนี้
โอ้ อันนี้ก็เสื้อคู่เด้อพี่น้องเด้อเสื้อบ้านฮักตายสุวรรณันท์ต่อไปก็มีเสื้อ PT สิได้เฮ็ดให้เพิ่นอยู่ดอกถึงเลขก่อนรางวัลที่หนึ่ง
แจ็คกี้เฮ็ดให้ให้แน่เด้อ
เออเออรางวัลที่หนึ่ง
เอาเอาเอาสัญลักษณ์เป็นเป็นเหมือนปั๊มน้ำมันบ่
เออเออรางวัลที่หนึ่งข่อยเฮ็ดให้แล้วข่อยจัดการให้คือรางวัลที่หนึ่งก่อนได้แท้ล่ะ
ย่ำ โอ้ยเป็นตาถือบ่ล่ะ
เอาก็จะดูถูกกันคักแท้
เจ้าเคยถือเกียร์ไป
เอากันเคยถือก็สิมาลำเป็นหยังห่วย โอ้โอ้ยประตูทะลุมิติพี่น้องเย็นอยู่มันมีแอร์ส่วนตัวมันก็ได้เย็นกันหยัง
ของเพิ่นก็เย็นอยู่แหละแต่ว่าของเขาบ่เย็นของเขาใส่ตันต้นไม้
เออนั่นล่ะเจ้าของผู้เสียสละเนาะอืม
แบกผู้แบกมากับแม่นเฮาผู้ไปหาน้ำแข็งมาใส่กับแม่นเฮา
<laughs> เจ้าเว้าข่อยเป็นผู้ซื้อไว้ท่าเจ้าก็ไปซื้อข่อยคือเก่าตัวบัดติไปหารองานก่อนจะกินปลาหมึกจะกินปลาหมึกสายบ๊ายบาย
ฝากติดตามเลยนะครับ
ปั้มน้ำมันปั๊มน้ำมัน
ตอนนั้น